เวลคัมเวิลด์ค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะทุกๆคนก่อนอื่นฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ วันนี้จะมารีวิวค่ะ จะมารีวิวโรงแรมที่พัก ที่อยู่เมืองพัทยานะคะ โรงแรมเวลคัมเวิลด์ค่ะ นี่ค่ะจุดเช็คอินนะคะ จุด ขอโทษค่ะจุดเช็คอินของโรงแรม มีเนื้อที่เยอะค่ะ กว้างมีที่ รองรับแขกนั่งรอได้เยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ โรงแรมนี้แอดมินชอบค่ะ นี่ค่ะจุดเช็คอินลูกสาวกำลังเช็คอินอยู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จากจุดเช็คอินนะคะ ก็เดินลงมาอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีเนื้อที่นะคะ เมื่อมีเนื้อที่มีดอกไม้ต้นไม้ให้ ได้ชมค่ะสองข้างซ้ายขวาก็จะเป็น ที่พักค่ะ ก็จะเป็นห้องพักนะคะ เวลคัมเวิลด์เนี่ยค่ะแอดมินชอบตรงที่สระน้ำค่ะสระว่ายน้ำเขากว้างใหญ่ค่ะ สระเด็กต่างหาก สระผู้ใหญ่ก็นี่ค่ะสระเด็กค่ะสระ เด็กก็โอเคเลยนะคะ ไม่เล็กเลยกว้างใหญ่มากเลยค่ะ ตลอดแนวตรงนี้นะคะ เป็นสระว่ายน้ำค่ะ นี่ค่ะสระว่ายน้ำผู้ใหญ่ค่ะ สระว่ายน้ำผู้ใหญ่มี2สระใหญ่ๆเลยค่ะทุกๆคนแอดมินมาเดินสำรวจแล้วค่ะ โรงแรมนี้น่าอยู่น่าพักมากๆเลยค่ะ แล้วอีกอย่างที่ชอบนะคะ ติดชายทะเลค่ะทุกๆคน หลังจาก ชมสระว่ายน้ำนะคะ มองออกไปนะคะก็ ไม่ไกลเลยค่ะ ชายทะเลค่ะ คือโรงแรมนี้ติดชายหาดเลยค่ะทุกๆคน น่าเที่ยวน่าพักค่ะแอดมินว่า วันนี้แอดมินได้มาพักที่ ที่แอดมินชอบเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะสระว่ายน้ำ สระผู้ใหญ่2สระเด็กก็กว้างนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาของสระเนี่ยก็จะเป็นห้องพัก เป็นที่พักนะคะทุกคนนี่ค่ะแอดมินเดินกลับไปที่เช็คอินเช็คเอาท์แล้วค่ะ ยังไม่เข้าไป พักเลยค่ะ ขอรีวิวก่อนนะคะทุกๆคน นี่ค่ะ สระเด็กก็ใหญ่มากสระผู้ใหญ่ก็สองสระใหญ่ๆค่ะ แถมยังติดชายทะเลอีกค่ะทุกๆคน แอดมินชอบเลยค่ะ เวลคัมเวิลด์ค่ะ อยู่ตรงโค้งดงตาลนะคะ หาดจอมเทียน หรือโค้งดงตาลค่ะทุกๆคน เช็คอินเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะขอเข้าไป พักก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวห้องพักมาให้ชมค่ะ คลิปนี้ต้องลาค่ะ สวัสดีค่ะ